สวัสดีครับพ่อแม่น้องนะผมวันนี้นะครับกสิภาพี่น้องเบิงควายงามๆราคาดีๆเช่นเคยนะผม วันนี้พาพี่น้องมาอยู่ที่คอกควายประตูนะครับบ้านหนองหอยอำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่น นะครับวันนี้ทางฟาร์มเพิ่นมีควายงามมาเปิดนะครับอยู่ 2-3 ตัวนะครับบ่ว่าจะเป็นแม่สาวท้องแรกนะครับแล้วก็มีแม่สาวมาเปิดวันนี้เดี๋ยวสิเขาสอบถามข้อมูลว่าเพิ่นสิเปิดราคาไหนแน่นะครับผม สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้มีของงามฝากพี่น้องแล้วเนาะ
จ้า
อยู่ 2-3 ตัว เอาตัวแรกก่อนเลยนะครับนี่เป็น สาวท้องแรกป่ะครับนี่
แม่นค่ะ
สาวท้องแรกมีชื่อป่ะครับ
ชื่อแม่งามตา
แม่งามตานะครับผมเล่าก่อนมากเลยครับนี่
แล้วก็เป็นควาย สายอีสานเรานี่ล่ะ
สายอีสานนะครับผมสูงที่
สูงที่141ประกันไว้
141เนาะ
จ้า
นะครับผมประกันมา140นะครับท้องแรกนี่คือ
ค่ะ
พ่ออะไรครับนี่
ใส่เบิ้มพันล้านไว้จ้า
เบิ่มพันล้านอันนี้คือประกันท้องมาครับ
ประกันท้อง ท้อง7 เดือน
ท้อง7 เดือนแล้ว
ค่ะ
คือมีเอกสารอยู่เนาะ
ค่ะ มีเอกสาร
เอกสารอยู่ในบ้านนะครับผมประกันท้องเบิ่มพันล้าน7 เดือน
ค่ะ
นะครับ มาเบิ่งความงามของแม่งามตากันนะครับผม สูงที่140บวกนะครับนี่เบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก้อน อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับตาแต้มชัดเจนเลยหน้าเขาเปิด นะครับเบิ่งเอานะครับค่อยวิ่งตำหนินะครับเนาะ
รับประกันตำหนิค่ะ
รับประกันตำหนิโอบกเผาใหญ่นะครับ เล็บดี โครงสร้างใหญ่นะครับเบิ่งเอาเบิ่งอ่างเพิ่นท้องแก่แล้วนะครับนี่ เบิ่งท้ายก็ยกสูง นะครับกกหางพุ่มหาง นะครับผมเบิ่งนมกับไข่แล้วเนาะ
ค่ะ
นมซีเต้าเริ่มไข่แล้วนะครับผม โครงสร้างมาดีเลยนะครับผู้ใดที่ว่าอยากได้ท้องแรกนะครับผมไปรุ่นลูกเบิ่มในท้องนะครับนี่ แม่งามตาสูง140บวกนะครับผม ประกันท้องเบิ่มพันล้าน7 เดือน
ค่ะ
สิเปิดราคาเลยผม
เปิดไว้250,000ค่ะ
250,000เนาะ
ค่ะ
ราคานี่ต่อรองกันได้
ต่อได้ค่ะ
นะครับผมบอกเบอร์พี่น้องนะครับผม
062-690-9647
คอกควายของพ่อตูนะครับเปิด
ค่ะ
แม่สาวทองแรกนะครับประกันทองเบิ่มพันล้าน7 เดือน
จ้ะ
250,000นะครับผมสูง140บวก นะครับผมอาจูงถ้าเดินถ้าย่างให้พี่น้องไหมนะครับผมจูงเขาคอกไปแล้วครับผม เพื่อพี่น้องเห็นแล้วนะครับอยากเอาไปพัฒนาต่อ กระดูกใหญ่ครับกระดูกใหญ่ตัวนี้โครงสร้างเพิ่นก็สิสูงขึ้นไปอีกเลยครับเพราะว่าท้ายยกสูงแล้วก็เป็นสาวทองแรกอยู่นะครับผม250,000นะครับประกันทองราคานี้ต่อรองกันได้
ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม มาเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผมเป็นอันนี้เป็นควายสาวครับนี่
เป็นควายสาวจ้ะ
ยังบ่เคยมีลูก
ค่ะ
นะครับผมมีซื้อป่ะครับนี่
มีสีลำไยจ้ะ
แม่ลำไยเราก่อนมาเนี่ยผม
เป็นควายอีสานเฮานี่ละ
สายอีสานสูงที่
สูงที่136
136นะครับผม
จ้ะ
อันนี้คือผสมยังครับในท้องแรก
อันสอดบิ๊กอุทัยไว้จ้ะ
ผสมบิ๊กอุทัยไว้เนาะ
ค่ะ
นะครับจักรอบแล้วครับ
สิได้2 รอบอยู่
ที่เขา2 รอบแล้ว
จ้ะ
นะครับผมผ่าน2 รอบเนาะมีเอกสารเนาะ
มีเอกสารค่ะ
นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจท้อง
ยังบ่ทันได้ตรวจค่ะ
นะครับผมเป็นควายสาวสูง136นะครับมาเบิ้งความงามของเพื่อนในท้องคือผสมบิ๊กอุทัยไว้ให้แล้ว
จ้ะ
คอยมาเบิ้งเอกสารกันนะครับผมเอกสารมี นะครับเบิ้งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นก้อน หน้าเขาเปิดนะครับเนาะ
หน้าเขาเปิดดี
ควายมุ้ยตำเนียง
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำหนิทุกตัวนะครับเล็บดีนะครับเอาจงไปทางล่างเลยครับจงไปทางล่างเลยครับพี่น้องเบิ้งมัน จะแดงแก่งหน่อยนะครับผม เนื้อหนังดีเลยนะครับเนื้อหนังเต็มเบิ้งนมเพิ่นก้อนนมเป็นสีชมพูสวย นะครับถ่ายง่ายดีนะครับสำหรับ แม่ลำไยตัวนี้นะครับผม อ่ะเพื่อพี่น้องเห็นแล้วเบิ้งเล็บเบิ้งอย่างเพิ่นก้อนเอาไปรุ่นลูกบิ๊กอุทัยเนาะ
ค่ะ
นะครับในท้องคือผสมมาให้แล้ว นะครับแม่ลำไยสูง136นะครับท้องแรกผสมของบิ๊กอุทัยไว้ นะครับผ่าน2 รอบเลยจะเปิดราคาได้ครับผม
เปิดไว้110,000ค่ะ
110,000 ราคานี้ต่อรองกันให้เก่า
ค่ะ ได้ค่ะได้
นะครับมาเบิ่งตัวจริงกันได้ก่อนนะครับผมเพื่อพี่น้องเห็นเราจะเอาไปพัฒนาต่อนะครับเพิ่นก็จะได้เรื่องของเจ้าเนื้อนะครับเนาะ
จ้ะ
เรื่องเด่นๆของเพิ่น
ลำตัวยาว
ลำตัวยาวแผ่นหลังดีท้ายดี
ค่ะหนัง
นะครับท้ายง่ายดีนะครับเบิ่งเราท้ายมุนสวยเลย นะครับผม110,000นะครับผม ต่อรองกันได้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันนะครับผม เอาครับผมมาเบิ้งครับตัวสุดท้ายกันนะครับเป็นสาวน้อยสาวสวยตัวนี้นะครับผมมีชื่อป่ะครับนี่
ซื้อน้องใบมอนจ้ะ
น้องใบมอนเป็นลูกสาวของใครครับ
เป็นของเบิ้มพันล้านจ้ะ
ลูกสาวเบิ่มมีเอกสารนะครับเนาะ
มีค่ะ
อายุของเพิ่น
อายุของเพิ่น1 ปีกับอีก5 เดือนล่ะ
ปี5 เดือนนะครับสูงที่
136
136 นะครับผม
จ้ะ
มาเบิ่งความงามของ น้องใบม่อนกันนะครับลูกสาวเบิ่มพันล้านตัวนี้ มีเอกสารเนาะ
ค่ะ
นะครับตาแต้มแก้มจ้ำอ่องคอมีครบนะครับผมอ่องคอ3 เซนเลย นะครับเล็บดี อ่ะเบิ่งรอบๆกันก่อนลำตัวยาวดี นะครับผม เบิ่งรอบเบิ่งท้ายเพื่อนในท้ายใหญ่นะครับผมเบิ่งเอา ท้ายเปิดสวย มุ้ยตำหนิยังประกันทุกตัวนะครับเนาะ
รับประกันตำหนิ
คันมีตำหนิค่อยบอกกันนะครับผมเบิ่งเล็บเบิ่งหยังเพิ่น โครงสร้างมาดีนะครับผมเป็นโครงสร้างใหญ่เลยเจ้าเนื้อนะครับสำหรับน้องใบมอนตัวนี้ ลูกสาวเบิ่มพันล้านไว้ปี5 เดือนสูง 136สิเปิดราคาเลยผม
ค่ะ เปิดราคาไว้175,000ค่ะ
175,000ราคานี้ต่อรองกันได้คือเก่า
จ้า
นะครับบอกเบอร์พี่น้องนะครับผม
062 690 9647
คอกควายของพ่อตู่นะครับผมบ้านหนองหอยอำเภอหนองนาคำ
จ้า
จังหวัดขอนแก่นเมื่อนี้เปิดอยู่3ตัวเนาะบ่ว่าจะเป็นสาวทองแรก
จ้า
นะครับที่ว่าประกันทองของ เบิ่มพันล้าน
ค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
250,000นะครับแล้วก็มีแม่สาวที่ว่าเพิ่งผสมของบิ๊กอุทัยไว้
จ้า
นะครับผมไอ้110,000
ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบม่อนนี่175,000บ่ครับ
จ้า ต่อรองได้ค่ะราคา
ตอนในทุกตัวในข้อกระไรอยู่
จ้า
นะครับมาเลือกเอานะครับผมเอาผู้ใดที่ว่าสนใจกับเขามาเบิ่งกัน นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชมกันนะครับผมขันมีความงามราคาดีกสิภาพพี่น้องเบิ้งมารับชมกันอย่างเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดตามไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องในชาติพอเที่ยวไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ